วันนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นเสานี่ไหม คือผมสงสัยมานานแล้วเว้ย เออเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม เสานี่มันเป็นเสายาง เอออันนี้มันเสาปูนนะทุกคนเสาปูนเออ อันตรายนะชนเข้าไปหักเลย นั่นแหละผมไม่สงสัยอะไรละ ไปกันดีกว่า Let's go Let's go ไปแล้ว โอ้ย โอ้ยเขาจะว่าผมเบิ้ลเสียเขาไม่แน่เมื่อกี้เนี่ย ขอขอโทษนะครับพี่ ผมเกียร์ว่าวนะสับเกียร์ว่าว คือ อ่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะ ไอ้ไฟเนี่ยนะคือผมไปขับลุยน้ำมา รถผมอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้น่ะ อ่ามัน มันยังไม่ถึงรอบในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรอกเพราะว่าถ้าเป็นที่ศูนย์น่ะเขาบอกว่าให้เปลี่ยนทุก ห้าพันโลหรือหมื่นโล ประมาณนั้นนะครับมันจะมีรอบ เท่าไหร่นะ อ่าหนึ่งหมื่นสองหมื่นหรือเปล่านี่แหละผมจำไม่ได้ แล้วทีนี้เนี่ย แต่ผมเป็นคนที่เปลี่ยนไวกว่านั้นผมขับสามสี่พันโลห้าพันโล ประมาณห้าพันโลเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า รถผมอ่ะ ผมไม่เสียดายเงินที่จะ ดูแลรักษามันอยู่แล้ว คือรถก็รถของเรานะครับเราจะไป ประหยัดตังค์ใช้ ใช้ของถูกแล้วก็ ไม่ดูแลมันทำไมทั้งที่มันเป็นของเรานะครับแล้วก็ ผมก็ใช้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเลยนะน้ำมันโมตุนเจ็ดพันหนึ่งร้อย เบอร์ที่ผมใช้น้ำมันเครื่องอ่ะผมใช้ตั้งแต่ออกรถครับวันแรกเลย โอ้ยหมาครับ ผมใช้ตั้งแต่ออกรถวันแรกเลยผมจะใช้เป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ ดับเบิลยู หกสิบ ผมว่ารถผมรอบสูงตั้งแต่ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้าแล้ว แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้าเนี่ยผมก็ใช้เบอร์หกสิบ ใช้เลยนะครับ มันก็บางคนก็บอกว่ามันเนิร์ดมัน แต่จริงไม่ใช่นะครับเราคุณลองใช้ก่อน คุณลองใช้ก่อนนะครับคุณคุณอาจจะอิงทฤษฎีอะไรของคุณมาผมไม่รู้แหละแต่ว่าผมใช้แล้วเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ ใช้แค่ห้าสิบก็พอแล้วแต่ว่าผม ผมฝืนไงฝืนใช้หกสิบมันผลลัพธ์มันก็ออกมาปกติ รถผมก็ไม่พังก็ ผมว่ามันยืดอายุการใช้งานด้วยอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน เดี๋ยวคนแบบ รู้เรื่องน้ำมันเครื่องมา มาด่าผมอีกนะครับอันนี้ก็มันเป็นความชอบส่วนตัวเออผมชอบใช้เบอร์หกสิบผมใช้มาตั้งแต่ขับ มอไซค์ครั้งแรกเอ่อ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้าเมื่อสามสี่ปีก่อน สามปีสามปีก่อน แล้วผมก็ใช้มาตลอดจน ใช้จนขายรถนะครับ service สามพันโลเปลี่ยนเลยนะสามพันโลเปลี่ยนสามพันโลเปลี่ยน แล้วก็มา R หก เนี่ย ก็เปลี่ยนทุก สามพัน โล ใช้เบอร์หกสิบตลอดนะครับ service ประจำแต่มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่ขับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า จนขาย แล้วก็มาขับ R หก เนี่ยปีหนึ่งเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนเลยคืออะไรรู้ไหมทุกคน โซ่ครับโซ่โซ่สเตอร์เนี่ยผมไม่เคยเปลี่ยนเลยผมเป็นไรไม่รู้ผมใช้ไม่หมดจริงๆโซ่สเตอร์ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ใช้โซ่สเตอร์ได้ ประหยัดมากนะมันไม่หมดเลยทุกคน แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะผมขับไปหมื่นกว่าโลนะ ออกรถมาใช่ไหมขับไปหมื่นโล โซ่สเตอร์ไม่เคยได้เปลี่ยนเลยทุกคน เออจนผมขายอ่ะแล้วไอ้คันเนี้ย R หก คันเนี้ยหมื่นเอ็ดนะตอนนี้ไมล์หมื่นเอ็ด ตั้งแต่ออกศูนย์จนไมล์หมื่นเอ็ดเนี่ย ก็ยังไม่เคย ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยโซ่สเตอร์ แล้วถามว่ามันจะหมดไหมไม่นะผมดูอ่ะผมดูโซ่สเตอร์ เฮ้ยยังเหลือแบบยังเหลือเหมือนเดิมออกศูนย์เลยนะทุกคน เออมันเป็นอะไรที่แปลกมากรถผมทุกทุกคันเลย ก็ไม่ทุกไม่ใช่ใช้คำว่าทุกคันไม่ได้ก็ทั้งสองนั่นแหละทั้งสองคันอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนสเตอร์เลยนะครับวิ่งหมื่นโลไม่ได้เปลี่ยน แต่ก็เห็นเขาบอกว่าสเตอร์เนี่ย สองหมื่นโลค่อยเปลี่ยนมันก็เออมันก็ยังไม่ถึงเนาะหมื่นโลเอา อะไรเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ข้างหน้า <laughs> นั่นแหละไม่รู้บอกทำไมผมจะไปข้างหน้า ว่าแต่ผู้สาว บ้านคุณอยู่ที่ใด บ้างจะรีบไปหานะจ๊ะอันนี้ขอไปซิ่งมอไซค์ก่อน โอ้ สาวเยอะนะแถวเนี้ยทุกคน สาวเยอะนะนั่นก็สาวนะ จริงๆเราต้องขับ เออผมพูดดีไปเนี่ยไม่พูดดีกว่า <laughs> เออผมกำลังจะ พูดอะไรสักอย่างแล้วกันแต่ไม่พูดแล้ว โอ้เย็ดเค เย็ดเครถตัดหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัม เนี่ยช่างตัวเองนะครับปากไม่ดี <laughs> เนี่ยแถวนี้เราขับเร็วไม่ดีนะ ขับเร็วไม่ดี โอ้หนาวทุกคนตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว ที่จังหวัดบึงกาฬนะตรงนี้เนี่ย อุณหภูมิผมไม่รู้เท่าไหร่แล้วตอนนี้แต่ผมหนาวมากตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นสามสิบสองนาที แต่เย็นมากนะผมใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวโคตรหนาวเลย โอ้ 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 โหดึงนะทุกคนใครบอก R หกไม่ดึงดึงนะถ้ารอบดึงอ่ะ โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันเอานะครับ R หก มันเอาจริงนะ ใครบอก R หก ไม่แรงอ่ะมันดึงโอ้ย เล่นอะไรเนี่ยผม ผมเล่นนะ คือขับรถเราก็ต้องมีความสนุกไปกับมันด้วยนะครับ ผมก็เล่นอย่างนี้ประจำแหละ <laughs> โอ้โห โอ้โห ขับรถเล่น วันนี้สักร้อยโลนะ อาจจะเฮ้ยแต่แต่มีอย่างหนึ่งที่ ที่ผมอยากจะบอกคือเมื่อกี้เนี่ยผมจอดเช็คไมค์ผมแล้วไมค์ผมเสียงปกติมีแค่กล้องกล้องที่มุมองศาเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้แบบนี้นะ เออผมเช็คแล้ว ก็ต้องขออภัยด้วยที่คลิปนั้นมันเสียนะครับแต่ผมก็จะลงอยู่ดีลงให้ดู ลงให้ฟังเสียงฟังอะไรไปแล้วกันโอ้หินนะหินแดงทุกคน หินแบบนี้ลื่นนะถ้าเจอตอนเข้าโค้งให้รีบผ่อนเลย ผมอาจจะขับรถออนแอนหน่อยนะครับ เพราะว่าผมออนแอน เฮ้เฮ้เฮ้ ไป วู้วู้ โอ้ ผมรู้สึกว่ารถผมเหิน เหินอี เหินอีหลี โอ้ย เอาโว้ยเอาโว้ย คุณผู้ชมเห็น dog ไหมครับ dog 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 หมาอะไรไหมหมาหมาหมา โอ้โหเอามันเอามันเอา อ๋อมันเอามันเอาบอกเลยมันเอานะครับ อาร์ ซิก เนี่ยมันเอาจริง เดี๋ยวเรามาดูพลังของมันดีกว่านะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าออกข้างเลย โอ้ย เฮ็ดเฮ็ดเจ้า เฮ็ดเจ้า วู้ เฮ้ยลืม สับเกียร์เจ็ดเมื่อกี้ คือรอบมันสูงไงเราก็เลยนึกว่ามันยังมันยังเหลืออีกเกียร์แต่จริงมันหมดแล้วมันหมดแล้วนะ โอ้เจ็ดเค ไปหน่อยแล้วกัน กระเป๋าปลิว กระเป๋าปลิวทุกคนไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยขับเร็วไม่ดี เอาช้าๆเลยทีนี้ <laughs> กระเป๋าปลิว ไม่ใช่แค่กระเป๋านะ หมวกก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับ ปลิว เวินๆอยู่ ไปจอดปั๊มปตทดีกว่า โอ้ย จอดปตทนะครับปตทเดี๋ยวเราเติมน้ำมันสักร้อยสองร้อย อืม เดี๋ยวไปจอดขี้ก่อนนะฮะจอดขี้ ล้อเล่นนะครับทุกคน เข้าห้องน้ำเฉยๆแหละ จอดเข้าห้องน้ำก่อน อืม อ่าเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาเดินอยู่เนี่ยตำรวจนะเนี่ย แต่ตอนนี้มันเวลาเลิกงานเขาไงเขาก็เลยไม่จับเรา ประมาณนั้นแหละไม่มีอะไรมาก เฮ้ย เฮ้ยโยเฮ้ยโยโย เราขับรถเวลานี้ก็ดีนะทุกคนต่อให้เราเสียงดังแค่ไหนอะ ก็ไม่มีใครจับเรา ก็ไม่มีใครจับเรา อ๋อประมาณนั้นนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ ที่ผมอยู่นี่คือปตทพรเจริญ พรเจริญธรรมดานี่แหละ เอาละครับประมาณนี้แหละ กระเป๋าปลิวหมดเลย เดี๋ยวจะส่งกระเป๋าอ่ะ อันนี้เป็นกระจกนะครับกระจก ใช้ได้นะ ใช้ได้แต่มองไม่เห็นหรอก อืมประมาณนั้น ส่วนนี้ก็ เป็นตูดรถของเรา สกปรกเละเทะมากเลยอันนี้เป็นท่อของเรานะ เนี่ยที่ผมบอกว่าผมทำบายพาสมาตรงนี้เห็นไหมบายพาส ข้างล่างนะครับ ประมาณนั้นแหละ ผมจะปิดคลิปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ